นี่นะครับสายวิ่งเลยนะครับเอ้ยตะเกียลูตะเกียลูตะเกียลูซ้ายอ้าวกูอยากดอบัตต่อหักแล้วครับหักแล้วครับดึงดึง ซ้ำซ้ำเฮ้ยดึงดึงกระเบาดึงกระเบาเอาชิบหายแล้วครับตอนนี้ครับดึงกับมือเลยนะครับ ยังไงครับ
Kak ada dok ya.
ยังไงครับ
Ni berat ni.
ถ้าถ้าหนักยังมีถือว่ามีดูครับ หักไปแล้วครับเอาอู้อู้อู้ อู้อู้อู้ อันไหนครับ นั่น
Ya, lagi balik ya ni.
อันไหนครับนั่น หุย
Ya, lagi balik ya.
อุ้ยหมายนี้ครับอู้มาแล้วครับมาแล้วครับอุ้ยอุ้ย
Lagi balik ni.
เฮ้ย มาสักบัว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 มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นครับโอ้ยสายนี้อย่างเดียวเลยนะครับ ว้าว โอ้แม่ ดุเดือดจริงๆครับ
Besar ya.
เออสามเดือนนี้ละก็ สายนี้ละก็
Kalau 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 balik kali kalau.
หักหัก หักหักครับหักครับ ไม้หักครับ คันหักครับดูครับ ดูครับ หัก หักเลยนะครับ ชิบหายเลยนะครับ เดี๋ยวว่าแต่ไปอย่าไม่ต้องห่วงครับ